รวยอาจารย์เคยลงไว้ไหมเนาะเดี๋ยวหาดูฟอร์มหลังมันก่อน สัก2งวดเนาะจริงๆมันเข้ากันดีนะครับชุดรวย เอาเดือนที่ผ่านมาก็แล้วกันนะ ก็คืออย่างนี้นะมันเข้ามาเต็มๆเนี่ยเล่น4หางทุกตัวบนล่างไปกลับนะครับอันนี้คือฟอร์มหลังให้ดูสัก2ให้ดูสักเดือนเนาะนะครับอันนี้แล้วก็ อันนี้ที่1เนาะ1พฤศจิกาแล้วก็16ที่ผ่านมา16ที่ผ่านมาอาจารย์ได้เอาลงไหมเนาะมี นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับเพราะนั้นชุดนี้ก็คือเป็นชุดที่ อาจารย์กองมาแล้วแหละนะครับสำหรับคนงบน้อย เล่นต้องเล่นทุกตัวเด้อพี่น้องนะ บนล่างไปกลับเราไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนหรอกแต่คือเรากันไว้ บางคนก็ซื้อแต่46อย่างเดียวเขาบอกว่า4ดับล่าง ก็ไม่ถูก <laughs> นะครับซื้อแต่บนนั่นแหละก็คือคนไม่เปิดนะถูกไหมเขาว่า4ดับล่างไปเล่น46 64บน นะครับเพราะนั้นเลขดับไม่มีในกองสลากอ่ะงวดนี้นะครับชุดรวยประจำงวดวันพฤหัส ที่1ธันวานะวันพฤหัสเลยนะครับ วันพระ นะครับพร้อมดูหรือยัง พร้อมรวยหรือยังอ่ะ เดี๋ยวคือไปเห็นคอมเมนต์อีกเนาะ <laughs> อ๋อช่วยกันนะพี่น้อง เนาะ ว่าขึ้น หรือว่าเราไลฟ์มาเป็นเวลา50กว่านาทีจะพอชั่วโมงชุดรวย ชุดเจ้ามือสะดุ้งเอาไว้ใกล้วันเด้อนะครับ อย่าพึ่งนะครับอาจารย์ก็ไลฟ์อยู่บางคนก็ พิมพ์คอมเมนต์ตอบมาเสื้อขอเลขที่บัญชีอยู่นะแสดงว่าไม่ได้ดูไลฟ์สดอาจารย์มันเด้งเด้งเด้งไม่น่ามันถึงคอมเมนต์ไม่เด้งขึ้นมา เม้นในเพจ ในเครื่องนี้ไหมในเครื่องที่ไลฟ์อยู่มันก็เลย สะดุดกัน โอเคเห็นแล้ว ต้องปัดทิ้งอ่ะมาทัก Messenger เอา อ่ะชุดรวยนะ อยู่นี่ไหมเนาะเราพัฒนาให้ไปแล้วเนาะ ชุดรวยชุดรวยชุดรวย ประจำวันที่1ธันวา อาจารย์กองไว้แล้วนะครับอยู่ในนี้แหละ อันนี้คือกันไว้หมด นะฟังจากปาก <laughs> นะฟังจากปากอาจารย์นะอาจารย์เด่นๆนะใครอยากฟังจากปากภายในชุดนี้ แต่มันเป็นไปได้ทั้งหมดนะ อาจารย์หนักอยู่ ในชุด2ชุด สังเกตเห็นไหมครับเดี๋ยวพูดบอกเอากันแล้วกันเนาะ ชุด3ตัวนะครับนะชุด3ตัวตัวกลางและตัวสุดท้ายอาจารย์บอกเท่านี้เนาะ พอหูปะ พอมองออกไหม พอมองออกไหมทุกคน ไม่ได้เดี๋ยว พอเห็นไหม ใหญ่อีกหน่อยครับเอา มันหน่อยไปบ่เอาแล้วพิมพ์ตัวของอีกสักแล้วเนี่ย <laughs> เอาไงสำไหน อ่ะ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูอ่ะจะเขียนให้ดูอาจารย์หนักอยู่สองหางนี้ ไม่ต้องไปรอถึงชุดมือจะสะดุ้งหรอกใครมาฟังไลฟ์นี้ก็จะเห็น นะครับ เห็นแล้วเนาะ โอ้ยใครมาทับ inbox เพจนอนนี่เนาะ อาจารย์ว่าจะทำอะไรก็เลยทำไม่ได้ จะเขียนให้ดูไหม เดี๋ยวได้พี่น้อง อาจารย์แก้ไขเปลี่ยนจากเพจ กรกสิน FC มาใช้เพจนี้ มันก็เลยทำให้มีปัญหานิดหนึ่งเห็นไหม เอาไว้ว่าจะเขียนให้ดูเอารู้เนาะเลขท้ายตัวกลาง เลขท้ายตัวกลาง กับเลขท้าย ตัวริมขวา เข้าใจไหมเนี่ย มันมี3ชุดถูกไหม ใครเห็นตัวไหนพอมองออกไหม เราพูดออกสื่อได้ไหมเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันจะอันว่าจะเขียนไหม เขียนไม่ได้ไหม ฟังก์ชันมันเปลี่ยนเฉยเลย เข้าใจเนาะเอาพูดตามนั้นถูกคุณสอนนรินทร์นะเลขท้ายถูก สองหาง นะหนักๆสองหางนะตามนั้นแหละ เลขท้ายนะ เล่นเลขท้ายมันนะ เลขสองตัว ไม่ใช่ มัน คุณไม่ไอ้นั้นมันตัวแรกแล้วคุณอะไรทาริส ตัวกลางกับตัวขวาไหมรู้จักตัวขวาไหมนี่ ไอพิมพ์ขึ้นมา เข้าใจไหมต้องไปพูดเนี่ยคุณประภัยเนี่ยถูกคุณประภัยถูกคนเดียว ถูกต้องเลยคุณประภัยนะนั่นแหละสองหางนั่นแหละ คนอื่นยังไปจัดอะไรตัวแรก นั่นแหละนะครับแต่ทุกตัวก็ไม่ปล่อยนะครับทุกตัวก็เล่นแต่ถ้าเล่นชุดรวยแล้วเนี่ย นะ ต้องเล่นทุกตัวบนล่างไปกลับได้ตังค์ตลอดนะครับแต่อาจารย์ว่ามั่นใจในตัวนี้คือหนักก็คือหนักกว่าเพื่อนเราอาจจะซื้อเท่ากันแล้วมาหนักตัวนี้ไม่ใช่ว่าอาจารย์ ให้หนักตัวนี้แล้วไปตัดตัวอื่นทิ้งอย่างนั้นไม่ได้นะมันเคยออกตัวตัดก็มีนะครับทุกคน อันนี้ มันเป็น sixth sense เป็นจิตสำนึกจิตสัมผัสของอาจารย์หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วมันชอบสองตัวนี้มากๆแล้วก็มันมีเหตุการณ์บังเอิญลักษณะ เดียวกันกับเหมือนที่อาจารย์ว่าเลขทะเบียนรถจะออก789ที่ให้ทุกคนพิมพ์ทะเบียนรถจำได้ไหมที่ไลฟ์วันที่9ลองไปย้อนดูไลฟ์นะครับยังไม่ลบไลฟ์นะเป็นลักษณะเดียวกัน นะ เดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยววันอาทิตย์เดี๋ยวรอดูหางประทัดอีกทีประทัดอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันมีชนในชุดรวยไหมมันจะได้ มาอัดกันจริงๆในชุดเจ้ามือสะดุ้ง นะครับ มาประมาณนี้เนาะ บางทีจะเขียนให้ดูแล้วมันเดี๋ยว มันจะวางสนุกตัวเองเนี่ยนะเพราะว่าเขายังไม่เปิดเขาเปิดวันที่ วันนี้25พรุ่งนี้นะก่อนหวยออก5วันนะเขาเปิดนะที่เรียนประจำเนี่ยนะจะได้อัดอย่างนี้นะทุกคนเข้าใจไหมบางแห่งมันก็ จะเปิดแล้วล่ะนะ หนู นะตามนั้นเนาะเข้าใจเสียดายมากไม่ได้ดูค่ะ นะมันเป็นไม่รู้นะบอกไม่ถูกใน นะมีความรู้สึกและเป็น sixth sense นะอาจารย์ นั่งสมาธิท่องคาถาเงินล้านแล้วมันรู้ทันทีเลยนะมันไม่รู้อ่ะมัน ปิ๊งเข้ามาแบบ มันพูดยากเนาะต้องคนสายมูเข้าใจกันรู้เรื่องอ่ะประมาณนี้เนาะทุกคนเห็นหมดแล้วเพราะนั้นอย่าแชร์ใครแชร์ลงกลุ่มไปลบที่ตัวเองแชร์นะครับไม่งั้นอาจารย์ลบไลน์นี้เดี๋ยวจะได้ตรวจสอบอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ตอบก่อนน่าจะมีคนทักขอเลขที่บัญชีทักขอซื้อยาสีฟันทักขอซื้อเสื้อมันเด้งเด้งเด้งขึ้นมามันเลยเลียกันอยู่นะครับประมาณนี้นะไปเจอกันนะครับทุกคน วันอาทิตย์นะครับที่วัดใหม่40,000นะครับประมาณ10 โมงนะประมาณ10 โมงเจอกันประมาณ10 โมงนะเจอกันนะครับ นะเป็นอาทิตย์สุดท้ายก่อนหวยจะออกก็คือวันอาทิตย์นี้แหละนะครับก่อนสิ้นเดือนนะเผื่อได้มีโชคด้วยกันนะ ไปขอนะครับนะประมาณนี้นะครับนะจะได้แตกต่อยาวๆนู่นแหละ กำหนดมันก็ประมาณมีนา วันนี้มันมาแต่กันยา งวด ปีที่แล้วก็ลักษณะเดียวปีที่แล้วมันมาตุลาเนาะ ตุลาเป็นหลุด มีนาดูปีนี้ก่อนนะครับมันจะลอยเดิมไหมเอาประมาณนี้นะครับทุกคนขอให้ทุกคนโชคดีเด้อร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกคนครับโชคดีสวัสดีครับ